สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเรามาดูผลกันก่อนนะคะว่าเข้ากี่คู่นะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะออก 020 นะคะ 20 ก็บอมาเด้อพี่น้องจ๋าตารางตัวเด่น 0 มานะคะ ส่วนล่าง 54 54 นี่แอดหลุดไปเนาะมี 53 นะคะ ส่วนพิเศษ 233 เด่นที่ 3 มานะคะ ส่วนล่าง 21 ตารางตัวเด่น 1 มานะคะ แต่แอดหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าดู 3 ไม่ได้เอาเบิ้ลนะคะ ไปเบิ้ล 11 กับ 66 พี่น้องเอ๋ย ปกตินะคะ 512 12 แอดก็หลุดไปเนาะล่าง 35 นะคะ ล่าง 35 แอดมี 53 เนาะพี่น้องจ๋าเข้าที่ตัวกลับนะคะ ส่วน VIP นะคะ 072 72 ตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะในชุดกัน ส่วนล่าง 66 นะคะ 66 มาเนาะมา 3 คู่นะคะพี่น้องจ๋า เฉพาะกิจกับพิเศษหลุดไปนะคะ มาปกติ 35 53 แอดมาตัวกลับนะคะ แล้วก็ VIP เข้าตรงๆตัวที่เน้นด้วยเนาะส่วนล่างก็เข้า 66 นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ไปตามต่อกันของวันที่ 31 นะคะ ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ มาดูกันสรุปเสร็จแล้วก็มาดูกัน ว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ ตารางนะคะพี่น้องจ๋าตารางแอดก็จะมี 1 2 9 8 7 แล้วก็4เนาะ9กับ6ตัวเดียวกันเนาะ9กับ6ตัวเดียวกัน 9ก็เท่ากับ6 6เท่ากับ9นะแอดก็เขียนกลับไปกลับมาเด้อพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วเรามาดู คู่นะคะตัวที่แอดคำนวณออกมานะคะ ก็จะคำนวณออกมาหลายๆสูตรแล้วก็มารวมกันนะคะพี่น้องจ๋าคัดใหม่เนาะแต่ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะก็สามารถจับในตารางกำลังวันนะคะ21 16นะคะ29 28 71 32 83 98นะคะทีนี้เรามาดูชุดกันนะคะสำหรับชุดกัน แอดก็ไม่ได้จับออกมาทุกตัวนะคะในตารางถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ43 04 75 93นะคะพี่น้องจ๋าวันนี้แอดก็มีการเบิ้ล11กับ88นะคะมีการเบิ้ลเข้ามาดูหลายตัวกว่าเดิมเลยนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางนะคะเลือกตัวที่ชอบนะคะไม่ต้องตามทุกตัวเด้อพี่น้องจ๋า แต่ถ้าใครไม่ชอบสามารถจับในตารางกำลังวันนะคะ3ตัวก็เช่นกันเนาะพี่น้องจ๋า เรามาดูกันนะคะว่า ตัวที่แอดเน้นมีตัวไหนกันบ้างนะคะ เผื่อมาอีกนะคะ29หรือ26 83 8 98 68 43 93 หรือ 63 นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะ พี่น้องจ๋า จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ก่อนออกไปแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ